นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะ แบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะโรงทานเสริมหล่อได้บุญอิ่มท้องแถมได้ตัดผมฟรีร่วมฉลองอายุวัฒนมงคล ห้าสิบ ปี พระอาจารย์โชติค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามบ้านหนองแคนอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีทำบุญมหาสังฆทานทอดผ้าป่าสามัคคีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน ห้าสิบ รูปและพิธีฉลองอายุวัฒนมงคล ห้าสิบ ปีพระครูวินัยทรศักดิ์มนตรีประภัสโรหรือพระอาจารย์โชติวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งมีการประกอบพิธีผูกข้อต่อแขนสู่ขวัญตามประเพณีโบราณที่สืบทอดต่อกันมาแต่โบราณโดยมีนายสราวุธทรงโฉมนายอำเภออุทุมพรพิสัยพร้อมด้วยนายประวิทย์จารุราชกุลหรือผู้ใหญ่เฮงนายปริโชติจารุราชกุลสมาชิกอบจศรีสะเกษเขตสองอำเภออุทุมพรพิสัยนายไพรัตน์ทองภาพนายกอบตสำโรงนายธรรมรงค์ขมิ้นแก้วผู้ใหญ่บ้านหนองแคนหมู่สิบสองตำบลสำโรงนำพุทธศาสนิกชนและชาวบ้านในพื้นที่ร่วมพิธีเป็นจำนวนมากทั้งนี้ภายในงานได้มีการประกอบพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์สร้างองค์รูปเหมือนพระเจ้าตากสินมหาราชนั่งบัลลังก์เท่าองค์จริงและขุนภักดีพระยาพิชัยดาบหักประดิษฐานณวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนอกจากนี้ยังได้มีญาติโยมผู้ศรัทธาแห่ตั้งโรงทานนำอาหารคาวหวานมาแจกจ่ายแก่ชาวบ้านได้รับประทานกันอย่างอิ่มน้ำสำราญได้ทั้งบุญอิ่มยันท้องหลังเปิดโรงทานได้ไม่นานปรากฏว่าอาหารที่นำมาแจกหมดเกลี้ยงภายในพริบตา ยังเหลือเพียงแต่โรงทานที่กินไม่ได้นั่นคือโรงทานเสริมหล่อตัดผมฟรีซึ่งก็มีชาวบ้านมารอต่อคิวตัดผมกันอย่างมากมายเช่นกันโดยชาวบ้านที่มาร่วมบุญคนหนึ่งเล่าว่าที่มาวันนี้ตนก็ตั้งใจมาร่วมงานบุญสังฆทานที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามอยู่แล้วพอมาทำบุญเห็นว่ามีโรงทานตัดผมฟรีก็เลยถือโอกาสมาใช้บริการเสริมหล่อเพราะไม่ค่อยมีเวลาไปร้านตัดผมและก็ไม่คิดว่าจะมีโรงทานลักษณะนี้ในงานบุญถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเงินก็ไม่ได้เสียบุญก็ได้เรียกว่าได้เต็มๆด้านนายไพศาลจารุนัยอายุ สามสิบห้า ปีช่างตัดผมกล่าวค่ะว่าที่มาวันนี้เพราะตั้งใจจะมาร่วมทำบุญเช่นกันแต่ตนไม่รู้จะทำโรงทานอะไรดีจึงมีแนวคิดนำอาชีพที่ตนเปิดร้านตัดผมมาร่วมทำบุญตัดผมให้ฟรีแก่ชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงอายุทั้งชายและหญิงถือว่าเป็นการร่วมฉลองอายุวัฒนมงคล ห้าสิบ ปีของพระอาจารย์โชติซึ่งท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยถือโอกาสชวนเพื่อนร่วมอาชีพมาเปิดโรงทานตัดผมฟรีในวันนี้พร้อมโชว์ลีลาการตัดผมสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ ด้านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ห้องประชุมแสงจันทร์ชั้น สาม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษ นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ผู้บริหารสถานศึกษาและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีนายอภิสิทธิ์ปัญญาคงนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าจังหวัดศรีสะเกษมีนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสิ้นจำนวน สามสิบแปด รายได้รับเงินทุนรายละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน สามหมื่นแปดพัน บาทโดยแบ่งเป็นประเภทเรียนดีจำนวน สิบแปด รายซึ่งเป็นนักเรียนที่เคยศึกษาในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงและประเภทกำพร้าจำนวน ยี่สิบ รายซึ่งเป็นนักเรียนที่บิดาหรือมารดาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติและโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเตรียมจัดเสวนาลุ่มน้ำโขงชีมูลค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ณ ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายวิทยาวิรารัตน์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด เป็นประธานประชุมเตรียมจัดโครงการประชุมเสวนาลุ่มน้ำโขงชีมูล สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัด พร้อมด้วยรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด และคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดร่วมประชุม นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้สนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมให้แก่สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเพื่อดำเนินโครงการประชุมเสวนาลุ่มน้ำโขงชีมูล สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี โดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การเสวนาในหัวข้อแนวทางการขับเคลื่อนสภาวัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ การจัดนิทรรศการชาติพันธุ์สี่ชนเผ่าศรีสะเกษ การจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี และการสาธิตอาหารและอาภรณ์ของจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยังกล่าวต่ออีกค่ะว่าสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรม เตรียมตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม สืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สี่เผ่าไทยศรีสะเกษให้ผู้ประกอบการมีพื้นที่จำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ บริเวณถนนคนเดินศรีสะเกษมาลีน้องแคน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก